โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว CBR650F นะครับ โหเดี๋ยวต้องรีบรีวิวนะฝนจะตกแล้ว ฟ้ามืดหมดเลย ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวเสร็จผมก็เอาผ้าคลุมแล้ว <laughs> ไม่ได้ขับไปไหน โอเค เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับ วันนี้ว่า เป็นยังไงบ้างกับเจ้าคันนี้ ของผมเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ เพิ่งเช็ดเสร็จใหม่ๆเลย <laughs> กลัวฝนจะตกมากเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ดูคร่าวๆ อ่า อันนี้เป็นท่อของ Daivo นะครับ อุดหนุน อุดหนุนคุณน้อยเขา อุดหนุนแบรนด์คนไทย อ่า ผมว่าเสียงอะไรโอเคเลย สะใจเลยสายลั่น <laughs> โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ของแต่งรถผมก่อน ของแต่งรถผมมาชิ้นแรกเลยเป็น ชิวหน้า ชิวหน้าของ เค ทู Factory นี่นะครับ เค ทู Factory ราคา สองพัน ต้นๆครับ ก็เป็นชิวยอดฮิตเลยของ CBR650 อ่า ก็มี
ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวหน้าแต่งครับ
อ่า ตัวนี้เป็นของท้องตลาดทั่วไปครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าของยี่ห้ออะไรนะ เห็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ อะไรอย่างงี้เขาก็ใส่ ราคาไม่แพงครับผม สองสามร้อยบาท อ่า ส่วนปั๊มเบรก ปั๊มเบรกเป็นเบรกเดิมครับผม เบรกเดิมติดรถเลยของนิสซิน ก้านเบรกก้านคลัตช์เดิม ปั๊มล่างก็เป็นของเดิม ของเดิมติดรถหมดเลย มีระบบ เอ บี เอส นะครับ อ่า แล้วมีกาดหม้อน้ำ <coughs> กาดหม้อน้ำตรงรุ่น ก็มีติด กันลื่น กันถัง กันรอยนะครับ ท่อเป็น slip-on เป็น slip-on นะครับ เป็นไทเทเนียม แต่ว่าผมไม่ได้เผาสีรุ้งนะครับ ผมเอาเป็นสีแบบ เดิมๆเลย clean ๆ ผมชอบอย่างนี้มากกว่า นะก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ราคาก็ตามเพจเขาได้เลยนะครับ เป็น Daivo Racing Shop อ่า slip-on นี่เขาก็จะตัด ตัดหม้อพักออกแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้เนาะ ถ้า full ก็ เต็มใบเลยนะ ถ้าเป็น full อ่ะ ก็จะเต็มมาถึงคอท่อนี่เลย อ่า โอเค ปั๊มเบรกหลังก็ ปั๊มหลังก็เหมือนเดิมๆครับผม เอ บี เอส ท้ายสั้น อ่า นี่เป็นท้ายสั้น แล้วก็ไฟท้าย เอ็ม ดี มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แล้วก็จังหวะเบรกก็จะมีการกระพริบสามครั้งแล้วก็แดงแช่ อ่า ของแต่งผมคร่าวๆครับ มีไม่ค่อยเยอะ ยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย มา ต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์ มีอะไรบ้าง ของคันนี้ อ่า นี่ครับ ผมมีบอกวัดรอบ สูงสุดก็ที่ หมื่นสามพัน นะครับ แต่รู้สึกว่าถ้า ถ้าถึง หมื่นสามพัน นี่ต้องน่าจะปลดกล่องนะ ผมไม่แน่ใจนะ ใช้รถมาประมาณ สิบ เดือนได้แล้ว ประมาณ สิบ เดือน ยังไม่เคยบิดรอบตัดเลย <coughs> ผมเคยบิดเต็มที่ประมาณ แปดพัน รอบ แปดพัน ถึง เก้าพัน ประมาณนี้ อ่า แล้วฝั่งนี้ก็จะมีบอกน้ำมัน เวลา ระยะ total ขับไปเท่าไหร่แล้ว นี่ผม สิบ เดือนนี่ขับไป หมื่นสี่พัน ละ แล้วก็มีบอก ไฟบอกเกียร์ แต่ตัวนี้จะบอกแค่เป็นเกียร์ว่างเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเวลาเราเข้าเกียร์ปุ๊บ มันก็จะดับไป เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู เข้าเกียร์ปุ๊บ ก็จะดับ จะไม่มีบอกเกียร์หนึ่ง สอง สามนะครับ ไฟเครื่องยนต์ ไฟ เอ บี เอส อันนี้ก็ไฟน้ำมันเครื่อง ถ้าสตาร์ทเครื่องแล้วไฟพวกนี้ก็จะดับหายไป ส่วน เอ บี เอส ก็ เอ บี เอส จะดับก็ต่อเมื่อความเร็วลด ความเร็วลด สิบ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปถึงจะดับ อ่า ส่วนโหมดมีอะไรบ้าง โหมดก็จะมี ทริป A ทริป B อ่า แล้วก็มีวัดกี่กิโลต่อลิตร อันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยกี่กิโลต่อลิตร อ่า อันนี้
แอล บอกจำนวนน้ำมันเชื้อเพลิง ว่าเราใช้ไปแล้วกี่ลิตร
ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแค่นี้หน้าปัด อ่า อันนี้อีกตัวหนึ่ง นี่นี่ คนถามผมมาเยอะมากเลยว่ามันคืออะไรเวลาเขามาเจอผม ไอตัวนี้มันเป็นตัวติด จี พี เอส โทรศัพท์นะครับ อันนี้ผมแปลง แปลงมาใส่ จริงๆแล้วมันเป็นที่ติดไฟฉายจักรยาน ตัวเนี้ย เป็นที่ติดไฟฉายจักรยาน แล้วผมแปลงเอาท่อ พี วี ซี มาเสียบ แล้วก็ไอตัวที่ใส่โทรศัพท์อะ เสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งก็จะตั้งอยู่อย่างนี้ เอาไว้มองแผนที่อะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาขับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะครับ ฝนมันจะตกแล้ว เดี๋ยวผมจะไม่ให้รายละเอียดอีก มาเดี๋ยวมาเพิ่มเติมฮะ จะอธิบายเกี่ยวกับการ ขับขี่ตัวนี้แล้วกัน จริงๆแล้วผมเองก็ ยังไม่เคยขี่ Bigbike มาก่อนนะ คันนี้ก็เป็นคันแรกของผมเลยที่ผมซื้อมาแล้วขี่หัดขี่เอง คือจริงๆก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะได้คันนี้มา ผม ไปลองขับ อี อาร์ หก เอ็น ของของเพื่อนมาก่อน เป็นคาวาซากิ อี อาร์ หก เอ็น เป็นรถสองสูบ มันแตกต่างจากคันนี้ก็ตรงที่ว่า ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ที่มันเป็นสองสูบก็คือแรง torque แรง torque เขาเยอะมาก คือบิดนิดเดียวเขาพุ่งเลย พุ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ด ต่างจากคันนี้ คันนี้มันเป็นสี่สูบเรียง สี่สูบเรียง เป็นรถที่ ผมว่าขับง่ายนะ มัน smooth แล้วก็มันนุ่มมากตัวนี้ เข้าเกียร์หนึ่งก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วก็ไหลแล้วครับ มันก็จะไม่ไม่พุ่งมากระชากเหมือน อี อาร์ เท่าไหร่นะ ตามที่ผมลองมา แต่ว่าถ้าแรกๆก็จะไม่ชินเรื่องเรื่องน้ำหนักรถ เพราะรถค่อนข้างหนัก รถหนักประมาณสองร้อย สิบเอ็ดกิโลนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด สองร้อยสิบเอ็ดกิโล แต่ว่าขับไปขับไปเรื่อยๆก็ชินนะครับ ขับขับในเมืองก็ ขับง่ายนะ ไอเวลาซอกแซกรถติดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากว่า รถเล็กซอกแซกได้ คันนี้ก็ไปได้ครับ ผมลองมาแล้ว ผมขับในกรุงเทพ บ่อย บ่อยมาก แล้วแถวรัชดาพระรามเก้าเงี้ยโหรถติดมาก ผมว่าโดยรวมแล้วโอเคเลยตัวนี้เป็นรถที่ขับง่ายนะ เหมาะสำหรับมือใหม่ แล้วก็ เรื่องอัตราการกินน้ำมันของคันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบกิโลต่อลิตรนะครับ ถ้าขับแบบระยะไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าขับในเมืองก็น่าจะตกประมาณ สิบเก้ากิโลต่อลิตร นี่แต่ก่อน ก่อนช่วงแรกๆเลย ก่อนที่ผมจะได้ท่อตัวนี้มา ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนท่อนะ เป็นตอนตอนเป็นท่อเดิม ผมดู average รถก็มันตกอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลถึง เกือบ ยี่สิบสอง กิโลต่อลิตรนะครับ พอผมเปลี่ยนท่อมาก็กินน้ำมันขึ้นมาหน่อย เพราะน่าจะเป็นเรื่องปกติอะเนาะ คิดว่านะ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ แต่ก็แลกมาด้วยกับน้ำหนักที่เบาลงไปหน่อยที่ตัดหม้อพักออกไป แล้วก็ ก็ได้แรง แรงปลายเพิ่มมาอีก กลางก็เพิ่มมาครับผม แต่ท่อตัวนี้ต้นต้นแทบไม่หายนะครับ ผมลองดูแล้ว ถ้าเทียบกับท่อเดิม ต้นหายน้อยมาก ตัวกลางปลายก็มาเต็มเลยช่วงประมาณ สี่พันห้าร้อย รอบขึ้นไปนี่รถแบบพุ่งเลยนะ ผมลองบิดดูอะ มีครั้งหนึ่งผมผมบิดแล้ว ไม่ทันได้ตั้งตัวไงแบบแค่กะลองบิดดูเฉยๆ พอพอรอบขึ้นไปประมาณ สี่พันห้าร้อย รอบขึ้นไปนะ แล้วรถมันแบบพุ่งปู๊ด หน้าผมแทบหงาย ตกใจเลย โอเคครับ เดี๋ยว ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เดี๋ยวส่วนเสียงท่อ เสียงท่อเดี๋ยวผมจะทำ ทำเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวท่ออีกทีหนึ่ง เพราะว่าในนี้มัน เป็นเขตชุมชนนะครับ ผมกลัวเขาจะด่าเอา ผมอยู่หน้าหอพักด้วย เขาจะด่าเอามาเบิ้ลเลยแถวนี้ <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ